สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel MagicMarblesTarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือชาวลัคนาราศีตุลนั่นเองนะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะ เราจะดูดวงกันถึงในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักของชาวราศีตุลด้วย แต่เราจะไปขยายความเน้นหนักในด้านของความรักให้มากหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสด เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไปดูกัน แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ ไม่ใช่พลังงานโดยรวมอย่างนี้ แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ AJAINPAT ค่ะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีตุล ในสถานะของคนที่มีคู่พลังงานของคุณเป็นเช่นไร ไพ่6ถ้วยค่ะ Nine of Pentacles Queen of Pentacles Seven of Cups Hierophant และ Queen of Cups พลังงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียว อารมณ์ความรู้สึกของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีจากหน้าไพ่นะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นช่วงเวลาที่นะคะ คุณได้ไปพบปะเจอกับเพื่อนฝูงเก่าๆ มิตรภาพเก่าๆนะคะ ซึ่งมิตรภาพเก่าๆนั้นนำพาในแง่ของ การเงินหรือผลประโยชน์ที่ดีมีความมั่นคง คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้นะคะ ลักษณะของตัวเลือกในเรื่องของหน้าที่การงานหรือตัวเลือกในเรื่องอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเลือกดีๆค่ะ เพราะว่าบางอย่างดีและบางอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ผลได้ดีเท่าที่ควรนั่นเอง พลังงานของคุณออกมาในเชิงที่มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยวมากในเรื่องราวของ การทำงาน การเงิน หรือแม้แต่ในเรื่องราวของความรักก็เช่นกันนะคะ ออกจะเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่จริงจังและจริงใจนะคะ ไม่ว่า ห่างกันไม่ได้ใกล้ชิดกันยังไงจิตใจคุณก็ยังมีความรู้สึกถึงคนรักได้อย่างมีความมั่นคงนะคะ เรียกได้ว่า พลังงานของคุณอยู่ในแนวทางที่ดีทีเดียวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มาดูว่าพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีตุลเป็นเช่นไรนะคะ Seven of Pumpkin Two of Lightning Five of Pumpkin และ Four Lightning Knight of Pumpkin The Moon ค่ะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ของคนรักคู่ครองชาวราศีตุลนะ ถ้าถามว่าเรื่องของการงานเป็นเช่นไร การงานน่าจะมีในเรื่องของ ทางเลือกอะไรบางอย่างเข้ามานะคะ มี choice ที่ต้องเลือกอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจค่ะ ส่วนในด้านของการเงินนะคะ คนรักคู่ครองของชาวราศีตุลถือว่ามีความมั่นคงดีอยู่นะ เป็นการเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงนะคะ ไม่ค่อยมีโชคลาภสักเท่าไหร่ค่ะนะคะ ได้จากน้ำพักน้ำแรงความขยันของคุณและยิ่งขยันมากคุณก็ยิ่งได้เงินเยอะ แต่ขยันน้อยปุ๊บเนี่ยการเงินคุณก็ล่อยหลอลงไป ช่วงกลางๆเดือนบ่งชี้ว่าคนรักคู่ครองของชาวราศีตุลน่าจะมีปัญหาในแง่ของการเงินบางอย่างเกิดขึ้นนะคะหรือบางทีก็อาจจะ มีปัญหาด้านของสุขภาพร่างกายเข้ามา และต้องใช้เงินเยียวยาหรือใช้เงินรักษาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ การเงินก็เลยจะทำให้พร่องไปบ้างนะคะ ในช่วงประมาณตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนช่วงปลายเดือนนะคะ เขาอาจจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะ หงุดหงิดง่าย หรือตัดสินใจอะไรโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครระวังจะถูกหลอกลวง หรือถูกเอารัดเอาเปรียบในแง่ของเงินเงินทองทองได้นะคะสำหรับคนรักคู่ครองของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ มาดูในเรื่องราวของความรักเป็นเช่นไรก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่อาจจะมีลักษณะของความรู้สึกน้อยอกน้อยใจไปบ้างนะคะ น้อยอกน้อยใจในที่นี้ก็คือคำพูดคำจาของคุณนะอะไรบางอย่างกระทบกระเทือนใจเขาอ่ะมันก็ทำให้เขาคิดมากนะคะการสื่อสารก็จะลดน้อยลงไปไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจากันหรือบางทีอาจจะเป็นเพราะสุขภาพร่างกายเขามีปัญหาก็ได้มันทำให้อารมณ์ในเรื่องราวของความรักความโรแมนติกเนี่ยไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่นะคะก็เลยอาจจะ อยู่ในช่วงของสภาวะอารมณ์ที่มันสับสนนะคะมาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นเช่นไรนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ไพ่ใบแรกกระเด็นออกมานะคะเป็นไพ่9ไม้เท้าค่ะนะคะ และตามมาด้วยไพ่ King of Pentacles Hangman Three of Pentacles Ace of Swords และ The Magician ค่ะ ไพ่พลังงานบ่งชี้ว่าในช่วงกลางเดือนน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามา ซึ่ง แน่นอนว่าคนรักคู่ครองชาวราศีตุลจะเจอปัญหาด้านสุขภาพนะคะ และปัญหาด้านสุขภาพนี้มันก็อาจจะส่งผลเสียในแง่ของการเงินด้วยทำให้การเงินพร่องไปบ้าง จนต้องหาอะไรพิเศษทำหรืองานพิเศษเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ มีบางเรื่องบางราวที่ทำให้คุณคิดมากวิตกกังวลนะคะ ต้องกลับไป คิดว่าต้องกลับไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ไป รัดเข็มขัดหรือไปทบทวนกับอะไรบางอย่างนะคะ มีเรื่องเครียดๆเข้ามาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนที่มีคู่สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพของคนรักคู่ครองชาวราศีตุลตัวชาวราศีตุลเองไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ พลังงานออกมาในเชิงที่ดีมีความสุขกับด้านของการงานการใช้ชีวิตนะคะ แต่พอพลังงานของความรักของคุณเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเจอกับปัญหาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบเข้ามาถึง เขาอาจจะเครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ แล้วบางทีก็อาจจะน้อยอกน้อยใจกับคำพูดคำจาอะไรบางเรื่องบางราว มันก็เลยทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นในด้านของความสัมพันธ์ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลเองก็อาจจะต้องระมัดระวังคำพูดนิดนึงนะคะ กับคนรักคู่ครอง อะไรเล็กๆน้อยๆมันก็ส่งผลทำให้เขาคิดเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูว่าไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ รอคอย ไพ่กระเด็นเรื่อยเลยนะ กระเด็นบ่อยมาก <laughs> ไพ่เวลาที่สำคัญ เอกลักษณ์เฉพาะตัว ไพ่สมหวัง ห่วงใยหรือมีน้ำใจ แบ่งปัน ไพ่ Oracle ออกมาในเชิงดีค่ะนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณรอคอย อยากจะให้สิ่งที่คุณรอคอยนั้นสมหวังสมปรารถนานะคะ อดทนรอเวลาอีกสักหน่อยนะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังค่ะ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเอง มีน้ำใจและแบ่งปันอะไรให้กับคนรอบข้าง หรือแบ่งปันอะไรให้กับคนรักคู่ครองนะคะ ชาวราศีตุลก็จะได้สิ่งดีๆนั้นกลับมา มันอาจจะต้องอดทนแล้วก็ต้องรอคอยนิดนึง แต่ว่า ไพ่ Oracle บอกว่าสิ่งที่คุณรอคอยไม่สูญเปล่านะคะ คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งตารอคอยนะคะ ถ้าสมมติตั้งใจรอคอยอยากจะได้เงินพิเศษ เงินอะไรบางอย่างเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น การเงินที่คาดหวังมีโอกาสสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จนะคะ ลองไปขอพรกับท่านท้าวมหาพรหมนะคะ เพราะช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของคุณ คุณจะได้มีการเงินที่สะพัดหรือว่าดีขึ้น และเอามาช่วยเหลือเยียวยานะคะ ในด้านของความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรักคู่ครองของชาวราศีตุลได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีตุลนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นเช่นไรนะคะ ไพ่ออกมาเป็น2ถ้วย Wheel of Fortune ค่ะ Five of Cup Four of Cup Six of Swords และ Knight of Chalices ค่ะ ชาวราศีตุลในสถานะนี้นะคะ ดวงคุณจะเป็นดวงที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ต่อ เพศตรงข้าม มีเสน่ห์ต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ บ่งชี้ว่าน่าสนอกสนใจในการที่จะพิจารณาหรือตัดสินใจนะคะ ในเรื่องราวของหน้าที่การงานค่ะ และแต่ว่า งานที่เข้ามามันอาจจะทำให้คุณต้องคิดต้องเลือกนิดนึงนะเพราะว่ามันอาจจะ ต้องติดขัดหรือลำบากอะไรบางอย่าง อย่างเช่นอาจจะอยู่ไกลจากบ้านคุณจากที่พักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดินทางไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะแบบไปแล้วต้องอยู่แบบโดดเดี่ยว หรือจะต้องไปอยู่แบบคนเดียวหัวเดียวกระเทียมลีบอะไรประมาณนี้นะคะ โอกาสตรงนั้นมีเข้ามาแต่ให้คุณคิดดีๆ ตัดสินใจดีๆนะคะ ส่วนในแง่ของการเงินยังไม่ค่อยสะพัดสักเท่าไหร่นะคะ ชาวราศีตุลในสถานะคนคบคนคุยการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเดือนชนเดือนมากกว่านะคะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงว่าบางทีถ้าใช้จ่ายเงินอะไรที่มันแบบเกินตัวจะเกิดปัญหาได้นะคะ แล้วปัญหาจะเกิดขึ้นช่วงไหนช่วงประมาณตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักถามว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไรนะคะ คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดและรู้สึกไม่ค่อยพออกพอใจกับบางเรื่องบางราว หรือพฤติกรรมบางอย่างของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยก็ได้ ทั้งๆที่คุณก็พยายามทำตัวน่ารักทำตัว อ่อนหวานมีเสน่ห์แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยที่จะอินกับสิ่งที่คุณทำหรือปฏิกิริยาที่คุณเป็นนั่นเองนะคะ บางที คุณอาจจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักคู่ครอง เพื่อหวังที่จะให้เขาเนี่ยนะคะทำแบบเดียวกับคุณกลับมานะคะบางทีอาจจะยังไม่ใช่คนรักคู่ครองนะเป็นแค่คนคบคนคุยกัน คุณพยายามที่จะช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่อง แต่เหมือนว่า สิ่งที่เขาทำมันอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าทำให้คุณน้อยอกน้อยใจ หรือเพิกเฉยกับความมีไมตรีของคุณนั่นเองนะคะอ่ะมาดูซิว่าดูพลังงานของเขาว่าในช่วงเดือน เดือนกุมภาพันธ์พลังงานของเขาเป็นเช่นไรนะคะ คนที่คุณคบนะ คนที่คุณคุย 6 เหรียญค่ะ ตัวเขาเป็นอย่างไร 6 ดาบ <coughs> 9 ถ้วย 6 ไม้เท้า โอ้ ไพ่ 6 ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ น่าจะเป็นเด็กถือถ้วย แล้วก็ไพ่เดอะซัน พลังงานไม่ได้แย่นะ ตัวเขาออกจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ แล้วก็บางทีนะคะ ทำให้คนอื่นมากกว่าที่จะทำให้กับตัวคุณด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นในพลังงานของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ friendly มีไมตรีจิตกับคนรอบข้าง แต่บางทีลืมมองถึงคนที่เขาคบคนที่เขาคุยอะไรประมาณนี้ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจกับสิ่งที่คุณทำให้เขาสักเท่าไหร่นะคะ จากพลังงานของเขาบ่งชี้ว่านะคะ ความเป็นเด็กในตัวเขาค่อนข้างสูง และเขาก็ชอบที่จะทำอะไรตามสิ่งที่เขาชอบชื่นชอบ หรือสิ่งที่เขาพึงพอใจเป็นอันดับแรกนะคะ ด้านการงานของเขาค่อนข้างที่จะก้าวหน้านะคะ มีความสำเร็จรออยู่ แล้วก็สามารถที่จะรับมือกับทุกปัญหาได้ แต่ในเรื่องราวของความรักอาจจะรับมือได้ไม่ค่อยเก่ง เพราะว่ายังเหมือนกับเป็นเด็กเพิ่งเริ่มต้นอ่อนหัด ยังไม่มีชั้นเชิงในเรื่องราวของความรัก ยังไม่รู้จังหวะจะโคนในการที่จะทำให้คุณมีความสุข หรือว่า ทำยังไงให้แบบเขาเรียกว่ากระจายเสน่ห์ของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นอาจจะเก่งในด้านของการงาน เก่งในด้านของการช่วยเหลือคนอื่นๆ หรือสังคม แต่บางทีอาจจะไม่เก่งในการ แสดงออกหรือทำอะไรให้กับคนที่รักเนี่ยรู้สึกชื่นชอบหรือรู้สึกพออกพอใจนั่นเองนะคะ มาดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่5เหรียญเกิดขึ้นนะคะ และไพ่ Ace of Pentacles 1เหรียญค่ะ 7 ดาบ 4 ดาบ <coughs> เด็กถือไม้เท้า และก็ไพ่10 ไม้เท้าค่ะนะคะ ในด้านความสัมพันธ์แล้วเนี่ย บางทีมันก็อาจจะไม่ค่อยทำให้คุณรู้สึกปลื้มอกปลื้มใจกับพฤติกรรมของเขาสักเท่าไหร่ เหมือนจะ ค่อนข้างอ่อนหัดในแง่ของความรักไปนิดนึง บางทีคุณอาจจะต้องบอก คุณอาจจะต้องคอยเตือนเขาว่าคุณอยากได้อะไร ช่วงวาเลนไทน์อยากทำอะไร อยากจะไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องใช้การกระตุ้นค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคบกับคนลักษณะแบบนี้ แล้วพูดคุยกันแล้วมันยังไม่ค่อยคลิก ไม่ค่อยลงตัวในเรื่องราวของความรัก คุณอาจจะต้องกระตุ้นเขานิดนึง หรือไม่บางทีนะคะบางทีตัวเขาเองอาจจะแบบมีเล่ห์เหลี่ยมอะไรซุกซ่อนไว้ก็แกล้งทำเป็นเมินเฉย แกล้งทำเป็นแบบว่าไม่รับรู้ว่าวันเทศกาลสำคัญควรจะทำอะไรอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลนะคะ ก็อาจจะต้องกระตุ้นเขานิดนึงว่า ถ้าในบรรดา คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าเกิดรักกันคบกัน ช่วงวันสำคัญนะ จะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เจอกัน หรือจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่หรอกคุยไปวันๆแบบไร้จุดหมายอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้อง เป็นฝ่ายที่จะกระตุ้นเขาเลยการ take action พูดถึงนะคะ ไม่งั้นแล้วเขาก็อาจจะทำเฉยทำเงียบ เพราะว่าจะอ้างว่างานเยอะงานหนักงานแน่น เลยไม่ใส่ใจหรือมองข้ามสิ่งที่คุณคิดไปนะคะ รอคอยค่ะ ไพ่ใบแรกออกมาเหมือนกันเลย การได้รับข่าวสาร ไพ่นางเทวดาค่ะ ทำความเข้าใจ ประมาท เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ ไพ่ Oracle บ่งชี้แบบกลางๆนะ ไปในทางดีกับกลางๆนะคะ คุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งข่าวสารบางนั้นที่คุณรอคอยนะคะ เป็นในทางที่ดีนะคะ อันนี้อาจจะเป็นในทางที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งในด้านของความรักแล้วบางทีการเก็บซ่อนความรู้สึกและการประมาทเนี่ยนะ มันไม่ได้ช่วยทำให้ความรักของคุณมีความสตรองหนักแน่น คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจ และอาจจะต้อง take action ให้มากหน่อยจากไพ่พลังงานที่บ่งชี้นะคะ เพื่อจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีความมั่นคงและชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นคนคบคนคุยใน period นี้นะคะ และนี่ยิ่งในเดือนนี้เป็นเดือนของเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะ คุณอาจจะต้อง take action เพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อให้เขาได้ตระหนักรู้ว่าการคบหากันไม่ใช่คบกันแบบไปวันๆ ควรที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ควรที่จะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นกว่านี้ ไม่งั้นแล้วเขาก็ยังคิดว่า บทจะมาก็มา บทจะไปก็ไป ทำตามใจตามอารมณ์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เขาเป็นแค่คนคุยอยู่นั่น ไม่ขยับความสัมพันธ์มาเป็นคนรักสักทีนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูว่าพลังงานของคนโสด ชาวราศีตุลเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไพ่ Justice ค่ะ ตามมาด้วย King of Candle ค่ะ ราชาถือไม้เท้า และ King of Pumpkin ราชาถือเหรียญนะคะ Knight of Lightning อัศวินถือดาบ The Fool ค่ะ และ 6 Candle ก็คือ 6 ไม้เท้านั่นเอง ชาวราศีตุลในสถานะของ คนโสด พลังงานของคุณนะคะเหมือนกับว่าเรื่องของการงานมีความก้าวหน้านะคะมีความก้าวหน้ามีความเติบโตการงานการเงินของคุณไปได้ดีนะคะคุณน่าจะสะสางปัญหาต่างๆได้อย่างค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวคุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเจ้านายก็ค่อนข้างที่จะให้ประโยชน์ที่ดีกับคุณนะคะคุณจะเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งจัดการเกี่ยวกับเรื่องงานเอกสารนะคะทำอะไรเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะคะที่รัดกุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้นะคะส่วนในเรื่องราวของความรักดูเหมือนว่านะคะใจคุณตอนนี้ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักนะคะเหมือนยังโสดอยู่แล้วก็มีความสุขสนุกกับเรื่องของการงานการเงินซึ่งมันกำลังจะไปได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ พลังงานของคุณโชว์ออกมาว่าคุณสามารถรับมือได้กับทุกๆปัญหาที่เข้ามานะคะซึ่งปัญหาตรงนั้นอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการงานอย่างเดียวยังไม่มีปัญหาเรื่องของความรักเข้ามาสักเท่าไหร่มาดูซิว่าจะมีใครแอบชื่นแอบชอบแอบมองคุณหรือแอบสังเกตคุณอยู่ลับๆหรือเปล่านะคะ Knight of Pentacles ค่ะ เด็ก Knight of Pentacles เด็กถือเหรียญนะคะ King of Swords ค่ะ The Wheel ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ และ The Lover ค่ะโอ้มันมีพลังงานของรักซ้อนรักแทรกเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอกับคนที่เข้ามาชื่นชอบคุณหรือได้เจอกับคนที่เขาเรียกว่า ดูนิ่งๆนิดนึงนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ถูกชะตากับตัวคุณนะคะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากนะคะได้แค่ สังเกตสังกาแอบลอบมองกันแอบพึงพอใจซึ่งกันและกันนะคะแต่ก็ไม่ค่อยที่จะแสดงออกให้กับคุณได้รู้ตัวเพราะดูเหมือนว่าพลังงานของคุณยังไม่ได้สนใจว่ามีใครคอยแอบมองคุณหรือเปล่ามีใครคอยแอบชื่นชอบคุณหรือเปล่าแต่บ่งชี้ว่าเขาคนนี้แอบสนอกสนใจในตัวคุณซึ่งคนคนนี้นะเป็นได้ทั้งคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะและเป็นได้ทั้งคนที่อายุมากกว่าคุณนะคะมีเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเข้ามานะคะรุ่นราวคราวเดียวหรืออ่อนกว่าคุณเล็กน้อยหรืออายุมากกว่าคุณมีเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโชคชะตามันดึงดูดซึ่งกันและกัน และตัวคนที่เข้ามา <coughs> ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นพลังงานของความรักที่ซ้อนแทรกนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> สังเกตดีๆนะคะว่ามีใครที่ แอบช่วยเหลือคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะคอยช่วยทำนู่นทำนี่ให้หรือชอบแอบมาส่งของมาให้แล้วก็แอบมามองคุณหรือเปล่าเพราะดูจากพลังงานแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมีคนสนอกสนใจคุณอยู่นะแต่ดูเหมือนว่าคุณชาวราศีตุลอาจจะยังไม่ได้สนใจเขาก็เลยยังมองข้ามความรู้สึกเหล่านั้นไปนะคะจากพลังงานมาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร ราชินีถือถ้วยค่ะ <coughs> 6 ดาบ The Moon ค่ะ 8 ดาบ นี่ราชินีนี่อัศวินค่ะ และสุดท้ายเป็น4เหรียญนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนที่เขาแอบชอบคุณเนี่ย เขาก็ไม่กล้าที่แสดงตัวหรอก เพราะเขาดูว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งนะคะ แต่เขาอาจจะคอยช่วยเหลือคุณอยู่อย่างลับๆก็เป็นได้นะคะ เพราะตัวเขาเองอาจจะมีความกลัวอะไรบางอย่าง กลัวคุณปฏิเสธนะคะ หรือว่ากลัวที่จะ ตัวเองยังมีความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ใสสะอาดเสียทีเดียว ก็เลยยังไม่กล้าที่จะ take action อะไรมากมาย ได้แค่แอบชื่นชอบ แอบชื่นชม แล้วก็ปิดนิ่งไว้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ก็ได้แค่แอบรักแอบชอบ แอบชื่นชมตัวชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ อยู่เงียบๆ อยู่แบบลับๆค่ะ มาดูซิแนวโน้มของไพ่ Oracle จะบอกว่าอะไรอีกนะคะ ไพ่กตัญญูรู้คุณ ไพ่ประสบการณ์ที่ดี สิ่งใหม่ ความฝัน และ ฝังใจ นางฟ้า นะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในกรอบก็ได้นะ อยู่ในกรอบนะคะ อยู่ใน สิ่งที่คนอื่นเขาได้ ขีดกั้นเอาไว้นะคะ เขาก็เลยไม่กล้าที่จะทะลุกรอบหรือทำอะไรที่มันผิดนอกเหนือจาก จารีตที่เขายึดถือไว้ คุณและเขาอาจจะเคยมีประสบการณ์ดีๆร่วมกัน แล้วก็มันเปลี่ยนแปลงทำให้เขากลายเป็นคนใหม่นะคะ ซึ่งเขาคนนั้นอาจจะเก็บคุณไว้ในเป็นภาพฝันนะคะ เก็บคุณไว้เป็น คนที่รู้สึกดีด้วยนะคะ แล้วก็ฝังเรื่องของคุณไว้ในใจ แต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกอะไรให้มากมายไปกว่านี้ เพราะตัวเขาเองก็น่าจะอยู่ในสถานะที่ยังไม่พร้อมที่จะ เอาใครเข้ามาในชีวิต เพราะว่าดูเหมือนว่ามันยังเป็นพลังงานซ้อนแทรกอยู่ เขาก็น่าจะยังไม่ได้โสดอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าคุณชาวราศีตุลนะคะ อยู่ใกล้ชิดเขา บางทีคุณอาจจะได้รับกระแสความรู้สึกดีของเขาที่เขาคอยส่งให้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าเขาก็ได้แค่สงวนทีท่า ไม่กล้าที่จะ take action มากไปกว่านี้ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ เป็นเรื่องที่ผิดกับ กับความคิดของเขาก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นใน period นี้คนโสดชาวราศีตุลมีคนแอบรักแอบชื่นแอบชอบคุณอยู่ แต่ไม่แสดงออกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ของคุณไปนะคะทำงานของคุณไปโสดอย่างสวยๆ ให้เขาแอบชื่นชอบ แอบชื่นชม แอบรักได้ แต่คุณไม่จำเป็นที่ต้อง take action กลับถ้าเขายังมีสถานะที่ยังไม่โสดอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วค่ะนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันแพทจะมานั่งอ่านไพ่แบบนี้ให้ฟังกันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ